สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้ไปเก็บน้อยหน่ามานะคะน้อยหน่าเยอะมาก นี่ยังไม่หมดนะคะนี่แค่ เป็นบางส่วนที่เราเก็บได้ นี่ เยอะไหมคะตะกร้าใหญ่เลย แล้วดูลูกสิ ดูลูกเลย ลูกใหญ่ๆ แต่ที่จะมาให้ดูนะคะ มันมีเพี้ยลงด้วยค่ะ มีเพี้ยลงด้วยนะเพี้ยก็คือจะเป็นพวกเพี้ยแป้งหรือเพี้ยอะไรขาวๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างให้ดูนะคะมีบางคนบอกว่าถ้าเพี้ยลงเนี้ยก็กินไม่ได้เลยจริงๆกินได้นะคะแล้วก็เอามาล้างได้ด้วย นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมดูเลย มันจะมีเป็นตัวขาวๆอย่างเงี้ย ยิ่งถ้ามดมัน ถ้ามดเป็นตัวนำพานะถ้ามดมันขึ้นไปตามต้นเนี่ย มันก็จะไปกินเพี้ยแล้วมันก็เดินตามแล้วก็ตัวแพร่กระจายไปตามทั่วเลยผลนั้นเราก็เคยเอา สไลด์ไปฉีดตรง อะไรอะโคนต้นมันแต่ว่าด้วยความที่มดมันเยอะ ก็เลยฉีดได้ไม่หมดก็ทำให้มดเนี่ย เดินทางเอาเพี้ยไปเต็มต้นเลย ตอนนี้ก็กระจายเต็มเกือบทุกลูกเลยเราจะมาทำการ กำจัดเพี้ยที่เราเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็เตรียมน้ำมาก่อนเลยนะคะน้ำเปล่านี่แหละน้ำสะอาดนี่แหละแล้วเราก็ เพื่อจะล้างลงไปนะคะ เราก็เลือกลูกที่เวลาเก็บนะคะท่านผู้ชมก็เก็บให้มันมีก้านด้วยแล้วก็ดึงออกแบบนี้เลยให้มันมีก้านอยู่อย่างนี้ด้วยนะคะน้ำมันจะได้ไม่เข้าตรงจุกตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือก ลูกที่มันมีเพี้ยเยอะๆนะคะ ส่วนมากก็มี จำนวนเยอะอยู่นะคะ อันนี้จะเพี้ยเยอะมากเลย เราก็ทำการล้างเลยค่ะ ก็เอาแปรงสีฟันมาแล้วก็ขูดๆลงไปตามร่องของเขาตามร่องของน้อยหน่า เยอะมากค่ะเพี้ย บางคนบอกกินไม่ได้แล้วกินได้นะคะเดี๋ยวเราล้างเพี้ยออกหมดแล้วก็จะล้างกี่น้ำก็ได้ค่ะ ลูบๆออกให้หมด ไอ้ดำๆมันก็จะออกไปด้วยนะคะ แปรงสีฟันก็เอาแปรงสีฟันที่ยังดีๆอยู่หรือยังไม่ได้ใช้ก็ได้ค่ะ หรือจะเอาที่ไม่ใช้แล้ว เอาตามซอกเนี้ยออกมันจะได้เซาะเข้าไปได้แปรงสีฟันนี่มันก็จะนุ่มๆหน่อย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะเพลี้ยเต็มเลย บางคนเขาเรียกว่าเพลี้ยแป้ง เขาบอกว่าถ้าเอาน้ำแรงดันสูงไปฉีดที่ต้นที่มันมีลูกอยู่อ่ะเพลี้ยมันก็กระจายไป ไม่รู้ว่าไปหล่นตรงไหนหรือไปโดนต้นผักต้นพืชต้นพริกอะไรมันก็จะไปเกาะอยู่ที่นั่นอีกนะคะ มันก็จะไม่ตาย นี่ค่ะ พอล้างแล้วก็จะได้หมดแบบนี้เลย อันนี้ไม่มีเพลี้ยแล้ว เราก็จะใส่ถาดแยกไว้เลยค่ะ อันไหนไม่มีเพลี้ยก็แยกไว้นะคะ เนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นมันซอกเล็กๆน้อยๆเงี้ย อันนี้มีน้อย มีน้อยเราก็ปัดออกแค่นั้นค่ะ ก็มีเกือบทุกลูกนะ บางลูกเยอะ บางลูกน้อย เราไม่ได้แช่สารอะไรนะคะ เราก็เก็บตอนมันแก่แล้วเราก็วางทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมันจะสุกเอง ส่วนลูกเนี้ย เมื่อกี้ไปเก็บมา มันหลุดออกจากขั้วเลยนะ ถ้าขุดหลุดออกจากขั้วเราจะไปจุ่มน้ำล้างไม่ได้แล้วนะคะ เราจะไปจุ่มน้ำล้างไม่ได้แล้วมันก็จะเน่าเลย จริงๆลูกเนี้ยกินได้เลย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ แกะไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ โห หวานเย็นชื่นใจเลยค่ะ น่ากิน เราก็ต้องมาทำการล้างแบบนี้ค่ะ ทางที่ดีเรากำจัดเพลี้ยตั้งแต่ต้นตอนะคะ ตอนที่ลูกเขายังเล็กๆอยู่อ่ะ จะห่อก็ได้นะคะ จะเอา ถุงห่อ แต่ว่าถ้าถุงห่อห่อไม่ดีมันก็จะเป็นเหงื่อ แล้วมันก็จะทำให้เน่าด้วยค่ะ เราต้องฉีด เอาพวก ที่เราทำเองค่ะ เป็นพวก น้ำสไลด์หรือน้ำแฟบก็ได้นะคะ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดตอนที่ลูกมันยังเล็กๆ เพราะว่าเพลี้ยจะได้ไม่มาเกาะ ถ้าเรากลัวจะไม่หมดเพลี้ยเราก็เดี๋ยวล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ เพราะว่า เวลาเพลี้ยมันลงไปเนี่ย มันจะลอยอยู่เป็นเหมือนแป้งเลย ปีนี้ น้อยหน่าดกมากค่ะ เพราะว่าฝนมาเร็ว พอฝนมาเร็วเขาได้น้ำได้อะไรด้วยสมบูรณ์ ก็เลยออกลูกติดลูกเกือบทั้งนั้นเลย ปีที่แล้ว มันแล้งก็ไม่ค่อยมีลูกค่ะ ปีนี้ดกมาก ก็แบบนี้ล้างแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วถ้าเพลี้ยมันเยอะเราก็ แต่เพลี้ยเนี่ยเดี๋ยวน้ำที่เราล้างเพลี้ยออกเนี่ย เดี๋ยวจะไปเท ทิ้งในบ่อเลยนะคะ ให้ปลากินเป็นอาหารของปลาต่อไป เพื่อจะได้มาแพร่ตามต้นไม้ของเรา ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ผิวของน้อยหน่าเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ